I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่กระหึ่มแอนฟิลด์สื่อชื่อดังเปิดเผยลิเวอร์พูลตกลงค่าตัวและเงื่อนไขส่วนตัวแพสันดาก้าเรียบร้อยแล้วและจะเปิดตัวในอีกไม่กี่วันข้างหน้า รายงานข่าวที่น่าตื่นเต้นประจำวันนี้นะฮะเมื่อมีรายงานข่าวล่าสุดออกมาว่าลิเวอร์พูลน่าที่จะคว้าตัวแพสันดาก้ากองหน้าตัวเก่งจากเรดบูลซัลซ์บวร์กเข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์น่าจะเกือบแน่นอนแล้วนะครับหลังจากที่มีข่าวว่าณตอนนี้ลิเวอร์พูลสามารถตกลงค่าตัวกับเรดบูลซัลซ์บวร์กและสัญญาส่วนตัวกับแพสันดาก้าได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วและตอนนี้เหลือเป็นแค่การเปิดตัวเท่านั้นซึ่งคาดการณ์กันว่าน่าจะภายในไม่กี่วันข้างหน้านี้นะฮะโดยรายงานนี้มาจากทีมทอล์กนะครับสื่อชื่อดังในประเทศอังกฤษก็ได้ออกมาให้ข่าวว่าทางสโมสรลิเวอร์พูลกำลังเตรียมที่จะประกาศลงนามกับแพสันดาก้าก่อนหน้าจากเรดบูลซัลซ์บวร์กในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้หลังจากที่นักเตะรายนี้ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลมาสักพักหนึ่งแล้วและก็มีข่าวลือออกมาโดยตลอดว่าลิเวอร์พูลสามารถปิดดีลได้แล้วโดยล่าสุดมีรายงานที่น่าเชื่อถือออกมากล่าวว่าลิเวอร์พูลสามารถปิดดีลค่าตัวของแพสันดาก้ากับทางเรดบูลซัลซ์บวร์กได้เป็นที่รู้แล้วที่ราคาประมาณ 25 ล้านปอนด์และทางแพสันดาก้าจะเซ็นสัญญาระยะเวลา 4 ปีกับทางลิเวอร์พูลจนถึงปี 2025 แต่ยังไม่มีการเปิดเผยข้อมูลค่าเหนื่อยออกมาแต่อย่างใดและตอนนี้นะฮะในการเจรจาและเรื่องสัญญาต่างๆนั้นเสร็จสิ้นกระบวนการไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็เหลือเป็นแค่การเปิดตัวเป็นนักเตะใหม่ของทางลิเวอร์พูลก็เท่านั้นซึ่งคาดการณ์กันว่าจะในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะฮะ โดยก่อนหน้านี้นะครับในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาทางฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวสายวงในชื่อดังชาวอิตาลีก็ได้ออกมาพูดในรายการ Here We Go Podcast ส่วนตัวของเขาไว้ว่า มีการยืนยันความต้องการของดิวัคโอลิกี้สตาร์กองหน้าของลิเวอร์พูลหลังจากที่เจ้าตัวออกมาระบุข้อความส่วนตัวว่าโอลิกี้ได้ตัดสินใจแล้วพร้อมที่จะย้ายออกจากลิเวอร์พูลในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้เป็นที่แน่นอนโดยให้เหตุผลในการตัดสินใจของโอลิกี้ในครั้งนั้นว่าเป็นเพราะตัวเขานั้นถูกตัดออกจากทีมชุดลุยศึกยูโร 2020 และอดไปทำการแข่งขันในฤดูกาลนี้ซึ่งเจ้าตัวมองว่าถ้าหากยังอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไป อนาคตภายในทีมชาติเบลเยียมของเขาก็จะแย่ลงไปเรื่อยๆเพราะไม่ค่อยได้รับโอกาสลงเล่นภายในทีมเจอร์เก้นคล็อปนะฮะ โดยทางด้านโรมาโน่ยังกล่าวต่อไปนะครับว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลได้ตั้งค่าตัวของดิวัคโอลิกี้กองหน้าชาวเบลเยียมรายนี้เอาไว้ที่ 20 ล้านปอนด์และตอนนี้ก็มีทีมที่แสดงความสนใจว่าต้องการได้ตัวโอลิกี้ไปร่วมทีมเรียบร้อยแล้วเหลือแค่การยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการมาที่ลิเวอร์พูลก็เท่านั้นเอง กลับมาที่ดีลของแพสันดาก้านะครับเพราะถ้าหากว่าการย้ายทีมของดิวัคโอลิกี้เกิดขึ้นจริงและลิเวอร์พูลได้รับเงินค่าตัวในจำนวน 20 ล้านปอนด์แล้วก็จะทำให้สามารถมองได้ว่าค่าตัวระดับ 25 ล้านปอนด์ของแพสันดาก้าจะเหลือเพียงแค่ 5 ล้านปอนด์เท่านั้นถ้าหากนำไปหักลบกับเงินค่าตัวของดิวัคโอลิกี้ซึ่งถือว่าเป็นค่าตัวที่ถูกมากๆที่ทางแพสันดาก้าก็ย้ายสู่ลิเวอร์พูลในฐานะตัวแทนโดยตรงของดิวัคโอลิกี้ซึ่งนั่นทำให้ดีลนี้ลิเวอร์พูลได้ผลประโยชน์เป็นอย่างมากและใช้จ่ายเงินเป็นจำนวนเล็กน้อยมากเมื่อเปรียบเทียบกับความสามารถของนักเตะรายนี้นะฮะ ยืนยันแล้วลิเวอร์พูลไม่มีทางปล่อยตัวโรเบโต เฟอร์มิโนและซาดิโอ มาเน่ออกจากทีมในช่วงตลาดหน้าร้อนนี้อย่างแน่นอน มีรายงานล่าสุดจากพอล กอตนักข่าวชื่อดังแห่งลิเวอร์พูลอีโคก็ได้ออกมาเสนอข่าวที่แฟนบอลลิเวอร์พูลทั่วโลกกำลังเฝ้าติดตามเกี่ยวกับอนาคตของโรเบโต เฟอร์มิโนและซาดิโอ มาเน่ว่าทั้งสองคนนี้จะอยู่ค้าแข่งกับลิเวอร์พูลต่อไปในฤดูกาลหน้าหรือไม่ซึ่งทางพอล กอสก็ได้ออกมายืนยันแล้วนะครับว่านักเตะกองหน้าทั้งสองคนนี้จะยังคงอยู่ค้าแข่งกับทีมลิเวอร์พูลต่อไปในฤดูกาลหน้าอย่างแน่นอนและทางสโมสรเองก็ไม่มีความคิดที่จะปล่อยตัวกองหน้าตัวจริงทั้งสองคนนี้ออกจากทีมแต่อย่างใด โดยในฤดูกาล 2020 ถึง 2021 ที่ผ่านมานั้นทั้งโรเบโต เฟอร์มิโนและซาดิโอ มาเน่สองกองหน้าของทีมที่ทำผลงานไม่น่าประทับใจในการลงสนามช่วยทีมในฤดูกาลที่ผ่านมาจนทำให้ถูกวิพากษ์วิจารณ์เป็นวงกว้างจากเหล่าบรรดากูรูต่างๆวันนี้อาจจะถึงเวลาแล้วที่ลิเวอร์พูลจะมีการเปลี่ยนแปลงในตำแหน่งกองหน้าของทีมเพราะนักเตะทั้งสองคนนี้ไม่สามารถเป็นตัวกำลังของทีมได้อีกแล้วทั้งนี้หลายฝ่ายยังพยายามเสนอแนะให้ทางเจอร์เก้น คล็อปควรที่จะให้โอกาสดิโก้ โจต้าได้รับโอกาสเป็นกองหน้าตัวจริงของทีมในฤดูกาลหน้าแทนที่ของโรเบโต เฟอร์มิโนได้แล้วนะครับเพราะทางที่ผ่านมาทั้งโจต้าก็แสดงความสามารถให้ทุกคนได้เห็นแล้วว่าตัวของเขานั้นสามารถเล่นเป็นกองหน้าหมายเลข 9 ของทีมแทนที่บ๊อบบี้ เฟอร์มิโนได้แบบสบายๆโดยทางพอล กอสนะครับก็ได้พูดเรื่องนี้ผ่านทางลิเวอร์พูลเอโคต่อไปนะครับว่ามีหลายคนได้ส่งข้อความมาหาผมและสอบถามผมว่า2กองหน้าของลิเวอร์พูลนอกจากโมซาลาห์นั้นจะยังคงอยู่กับทีมต่อไปหรือไม่ในฤดูกาลหน้าและก็มีบางคนเข้ามาบอกให้ผมไปแนะนำสโมสรให้ขายกองหน้าบางคนออกจากทีมไปเพื่อซื้อผู้เล่นคนใหม่ที่มีความสามารถและมีชื่อเสียงระดับโลกเข้ามาสู่สโมสรในช่วงตลาดหน้าร้อนนี้ซึ่งณตอนนี้ผมก็ต้องตอบไปได้เพียงแค่ว่าลิเวอร์พูลไม่มีแผนงานที่จะขายทั้งโรเบโต เฟอร์มิโนและซาดิโอ มาเน่ออกจากทีมไปอย่างแน่นอน และในทางตรงกันข้ามสโมสรกำลังที่จะได้ตัวกองหน้าคนใหม่เข้ามาสู่ทีมในเร็วๆนี้และนั่นจะทำให้ลิเวอร์พูลมีตัวเลือกที่หลากหลายมากขึ้นในตำแหน่งกองหน้าของทีม โดยเชื่อมั่นเลยนะครับว่าในกันหน้านั้นแผนกองหน้าของทีมลิเวอร์พูลจะมีการเปลี่ยนแปลงไปแบบเห็นได้ชัดเพราะทางเจอร์เก้น คล็อปก็ได้ออกมาประกาศแล้วว่าเขาจะยกเลิกระบบกองหน้าตัวจริงถาวรของทีมออกไปและจะใช้ฟอร์มการเล่นของนักเตะในเวลานั้นเป็นตัวชี้วัดในการส่งนักเตะลงสนาม นั่นจะทำให้กองหน้า3ประสานของลิเวอร์พูลในฤดูกาลหน้าอาจจะมีรูปร่างหน้าตาที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับและเราจะไม่คุ้นตาแต่ที่นั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่ลิเวอร์พูลจะยังสามารถรักษากองหน้า3ประสานของทีมอย่างโมเมด ซาลาห์โรเบโต เฟอร์มิโนและซาดิโอ มาเน่ให้อยู่กับทีมต่อไปอีกอย่างน้อยหนึ่งฤดูกาลและตัวของผมก็เชื่อว่ากองหน้า3ประสานชุดเดิมนี่แหละจะกลับมาแสดงความแข็งแกร่งในการไล่ล่าประตูให้กับลิเวอร์พูลให้เห็นกันอีกครั้งในฤดูกาลหน้าพอกอสกล่าวทิ้งท้าย สนใจจริงๆลิเวอร์พูลนะครับขอตามดูฟอร์มนอยเฮาส์ในศึกยูโรต่อ เดอะการ์เดียนนะครับสื่อของเกาะอังกฤษระบุลิเวอร์พูลจะตามดูฟอร์มของฟลอเรียนนอยเฮาส์มิดฟิลด์ชาวเยอรมันในศึกยูโร 2020 โดยเชื่อกันว่าค่าฉีกสัญญาของเขาอยู่ที่ 35 ล้านปอนด์ลิเวอร์พูลให้แมวมองตามมาดูฟอร์มของฟลอเรียนนอยเฮาส์กองกลางดีกรีทีมชาติเยอรมันในศึกยูโร 2020 หลังจากให้ความสนใจในตัวเขามานานตามการรายงานของเดอะการ์เดียนสื่อชั้นนำของเมืองผู้ดี หงส์แดงนะครับตกเป็นข่าวกับมิดฟิลด์มากหน้าหลายตาตลอดช่วงที่ผ่านมา เพราะพวกเขาจำเป็นจะต้องหาตัวแทนของจอร์จิโน วานดุมกองกลางชาวฮอลแลนด์เมื่อไม่กี่วันก่อนเพิ่งย้ายไปสู่กับปารีสแซงต์แชร์แมงแบบฟรีๆซึ่งนอยเฮาส์คือหนึ่งในคนที่มีข่าวกับลิเวอร์พูลมากที่สุดในช่วงที่ผ่านมานะครับ เป็นที่เชื่อกันว่าโบรุสเซียมึนเชนกลัดบัคตั้งค่าฉีกสัญญาของนอยเฮาส์เอาไว้ที่ 35 ล้านปอนด์ประมาณ 1,400 ล้านบาทโดยนอกจากลิเวอร์พูลแล้วก็ยังเชื่อกันว่าแข้งในวัย 24 ปีก็ตกเป็นเป้าหมายของไบเยิร์นมิวนิกเช่นเดียวกันนะครับ มาเน่พบผู้นำเซเนกัลขอบุคลากรทางด้านการแพทย์ช่วยบ้านเกิด ซาดิโอมาเน่นะครับปีกคนเก่งของลิเวอร์พูลและทีมชาติเซเนกัลเข้าพบมากีชาลส์ประธานาธิบดีของประเทศเซเนกัลเพื่อหารือเกี่ยวกับเรื่องต่างๆอย่างเช่นการหาบุคลากรทางด้านการแพทย์กับโรงพยาบาลในบ้านเกิดของเขา ตลอดช่วงที่ผ่านมานะครับมาเน่พยายามปรับปรุงสภาพความเป็นอยู่ของประชาชนในเมืองบัมบาลีบ้านเกิดของเขาอย่างเต็มที่อย่างเช่นการสร้างโรงเรียนหรือการสร้างโรงพยาบาลให้กับท้องถิ่นซึ่งมันก็ทำให้ตัวเขาเป็นขวัญใจของคนในบ้านเกิดเป็นอย่างมาก แถลงการจากสำนักงานประธานาธิบดีเซเนกัลระบุว่าเมื่อวันพฤหัสบดีซาดิโอมาเน่ โดยดาวเตะลิเวอร์พูลนะครับได้เข้าหารือกับผู้นำแห่งรัฐในประเด็นการทำงานเพื่อสังคมของเขาอย่างเช่นการสร้างโรงพยาบาลในเมืองบัมบาลี เขาก็มีการร้องขอบุคลากรทางด้านการแพทย์จากทางภาครัฐ นอกจากนี้ก็ยังมีการคุยเรื่องสนามแห่งใหม่ของเซเนกัลและการเตรียมความพร้อมของทีมชาติจะเกมอุ่นเครื่อง2นัดหลังสุดอีกด้วยนะครับปีหน้าถ้าลงสอสอเนี่ยโอ้โหคงจะได้นะครับซาดิโอมาเน่ในบ้านเกิดของเขาก็คือบัมบาลีนะฮะ เดวิดเจมส์ชี้พิกฟอร์ดไม่ได้มีเจตนาเข้าบอลให้เวอร์กิลฟันไดบาดเจ็บ เดวิดเจมส์นะครับอดีตนายประตูลิเวอร์พูลและทีมชาติอังกฤษ คิดว่าการเข้าบอลของจอร์แดนพิกฟอร์ดนายประตูของเอเวอร์ตันในจังหวะที่ทำให้เวอร์กิลฟันไดเจ็บต้องพักยาวไปนั้นเป็นปฏิกิริยาพยายามป้องกันตามธรรมชาติไม่ได้มีเจตนาให้คู่แข่งบาดเจ็บ แต่ต้องยอมรับนะว่าผลการเหตุการณ์ในครั้งนั้นทำให้นายประตูรายนี้เป๋ไปเหมือนกัน แต่ว่าการเข้าบอลของพิกฟอร์ดนะครับในศึกเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้แมตช์เมื่อเดือนตุลาคมปีก่อน ถือเป็นหนึ่งในจุดเปลี่ยนสำคัญของลิเวอร์พูลในฤดูกาลที่เพิ่งผ่านพ้นไป เพราะจากเหตุการณ์นั้นฟานไดค์กองหลังตัวหลักของทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลนะครับต้องเข้ารับการผ่าตัดที่หัวเข่าและพักยาวจนกลับมาลงสนามไม่ได้จนถึงณเวลานี้ท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์ถึงความเหมาะสมในการเข้าบอลของจอร์แดนพิกฟอร์ด มันฟาวแน่ในความคิดเห็นของผม แต่มันเป็นบางสิ่งที่จอร์แดนทำอยู่เสมอ หรือโดยธรรมชาติ ไม่ได้มีเจตนาทำร้ายใครให้บาดเจ็บ เดวิดเจมส์แสดงความคิดเห็นกับ Goal.com สำหรับจอร์แดนสิ่งนั้นเป็นส่วนหนึ่งที่ส่งผลฟอร์มการเล่นของเขาด้วย เพราะมันเกิดขึ้นกับฟานไดค์ของลิเวอร์พูล มันไม่ใช่กองหลังดาวรุ่งบางคนจากฟูลแลมที่คนไม่ได้จดจำมากนัก นี่คือกองหลังที่ดีที่สุดในโลกจากทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกดังนั้นการพูดถึงมันจึงแตกต่างกันสิ้นเชิงสำหรับเขาแล้วการกลับมาคืนฟอร์มได้ในท้ายที่สุด และได้ไปเล่นในศึกยูโร 2020 มันก็แสดงให้เห็นการเติบโตในแง่บวกเรื่องของวุฒิภาวะของเขา นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 12 มิถุนายนนะครับ